มาแล้วนะครับอัลฮิลาลเตรียมยื่นข้อเสนอ สี่ร้อย ล้านยูโรต่อปีให้เมสซี่พิจารณานะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับได้เป็นคนออกมาเผยข่าวนี้นะครับโดยได้บอกว่าแนวทางความที่จะเป็นไปได้นะครับของเลโอเนลเมสซี่ในซัมเมอร์นี้นะครับว่าเจ้าตัวจะเอายังไงบ้างนะครับหนึ่งในทางออกของเมสซี่เนี่ยคือการย้ายไปเล่นร่วมกับอัลฮิลาลนะครับซึ่งเป็นสโมสรคู่ปรับของอัลนาเซอร์สโมสรของโรนัลโดนั่นเอง ยื่นข้อเสนอให้ถึง สี่ร้อย ล้านยูโรต่อปีมากกว่าโรนัลโดหนึ่งเท่า <laughs> ซึ่งเท่ากับว่าแพงที่สุดในโลกนะเวลานี้เลยก็ว่าได้นะครับแต่อันนั้นแหละนั่นยังเป็นข่าวที่ยังไม่สรุปนะครับว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าเมสซี่เนี่ยเป้าหมายของเมสซี่อย่างแรกเลยนะครับคือว่าอยากจะค้าแข้งในยุโรปต่อไป ยังไม่มีแนวคิดที่จะไปเล่นลีกอื่นนะฮะเพราะฉะนั้นยังคิดอยู่นะครับว่าจะเอายังไงต่อไปแล้วก็อย่างที่รู้กันเมสซี่และครอบครัวอยากจะกลับไปใช้ชีวิตบั้นปลายที่บาร์เซโลนานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยบาร์เซโลนาก็พยายามอย่างเต็มที่นะฮะเขากำลังปรับเรื่องเพดานการเงินอยู่นะฮะในทีมนะฮะเพื่อที่จะได้เข้ากับกฎ Financial Fair Play ของทางเขานะครับที่เขากำลังโดนเล่นงานอยู่นะครับก็กำลังปรับกันอยู่ตรงนี้เนี่ย แล้วก็จะต้องไหนเมสซี่จะต้องลดค่าเหนื่อยอีกนะครับเพื่อจะกลับมาเล่นให้กับบาร์ซ่าได้นะครับนั่นอาจจะเป็นหนึ่งในทางเลือกหลักที่เป็นเป้าหมายแรกดีกว่าที่เมสซี่เขาเล็งๆไว้นะครับแต่ทีนี้เนี่ยอาฮิลามาแล้วฮะมาแล้วแล้วก็คือเขายื่นโหดขนาดนี้แสดงว่า ก่อนหน้านี้ต้องย้อนไปก่อนหน้านี้ที่มีข่าวเกี่ยวกับการซื้อตัวการย้ายตัวของเมสซี่เนี่ยคือเขาก็มีการสงสัยกันว่าทำไมอ่า อาฮิลาเนี่ยถึงไม่ยื่นหรือว่าเป็นแค่ข่าวโคมลอยที่ว่าคู่ปรับของอาร์เซอร์เนี่ยจะยื่นซื้อเมสซี่นะครับผมก็เห็นคอมเมนต์ของพวกอาบังพวกอะไรทั้งหลายที่เป็นที่เป็นแฟนทีมของอาฮิลานะซึ่งเขาบอกว่าสาเหตุที่เขาไม่ยื่นซื้อเมสซี่เนี่ยเพราะว่าอาฮิลาเนี่ยติดเรื่องกฎ Financial Fair Play อยู่ เหมือนกันนะครับแต่ทีนี้พอซัมเมอร์เนี่ยเห็นว่าน่าจะเคลียร์ได้แล้วและจะทำการทุ่มซื้อนักเตะจริงๆซึ่งไม่ใช่แค่เมสซี่คนเดียวนะ จะมีคนอื่นเข้ามาเสริมอีกนะครับเมสซี่นั้นคืออันดับหนึ่งของเขานะครับซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นได้เนี่ยโคตรน่ากลัวโคตรมันผมบอกเลยมันแน่ๆย้ายไปดูลีกซาอุกันดีกว่า <laughs> เอางี้ดีกว่า มันแน่ๆนะครับสำหรับลีกซาอุนะถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นได้จริงๆนะแต่ทีนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับเพราะว่าเมสซี่เนี่ยเขาเอาง่ายๆก็คือมีให้สี่ทางเลือกให้กับเจ้าตัวได้เลือกนะครับหนึ่งก็คือ ต่อสัญญากับปารีสซึ่งปารีสเนี่ยยืนยันที่จะให้ค่าเหนื่อยเท่าเดิมนะแต่ยังไม่สรุปนะยังไม่ตกลงกันนะครับยังอยู่ในการพูดคุยอยู่แต่เบื้องต้นเนี่ยยื่นข้อเสนอเท่าเดิมให้นะฮะอยู่ที่เมสซี่เนี่ยจะเอายังไงนั่นคือทางเลือกที่หนึ่งนะครับทางเลือกที่สองก็คือ อาจจะย้ายกลับไปสเปนนะครับย้ายกลับไปสเปนย้ายไปอยู่บาร์เซโลนาไปแขวนสตั๊ดเยี่ยงตำนานที่นั่นนะครับแลกกับค่าเหนื่อยที่ถูกลงเกินครึ่ง <laughs> แลกกับค่าเหนื่อยที่อาจจะลดลงแบบมหาศาลเลยก็ว่าได้แต่กลับไปอยู่ในที่ที่สบายใจกลับไปอยู่บ้านอันนี้น่าสนใจที่สุดส่วนข้อที่สามเนี่ยก็คือไปอาฮิลาล ค่าเหนื่อยสี่ร้อยล้านยูโรต่อปีอ้วนๆเลยอ้วนๆเลยนะฮะคือรวยยันชาติหน้ารวยยันชั่วลูกชั่วหลานก็ใช้ไม่หมดฮะ ส่วนข้อสุดท้ายก็คือย้ายไปไหนก็ได้ในยุโรปที่สมมติว่าบาร์ซ่า ทำทุกวิถีทางแล้วดึงเมสซี่กลับไปไม่ได้จริงๆหรือต่อสัญญากับปารีสไม่ไหวจริงๆก็ต้องหาทีมลงเล่นในยุโรปครับตามที่เมสซี่ต้องการเพราะเขายังอยากเล่นในยุโรปอยู่นะนี่ก็คือสี่ข้อที่เมสซี่พิจารณาอยู่นะตอนนี้นะครับแต่ไปอัลฮิลาลก็น่าสนใจนะ <laughs> สี่ร้อยล้านยูโรต่อปีไปกินเคบับไปกินอ่ามัตตบะอยู่แถวนู้นบ้างก็น่าจะดีนะครับพี่โดน่าจะโอเคปรับตัวได้แล้วแหละไประเบิดศึกเอลคลาซิโก้ที่นู่นนี่ก็น่าจะมันไม่ มันน่าดูน่าดูชมอยู่นะฮะ